เต็มตาเพิ่นน่ะ เออ
ขายาวอาลาดดู
เอ อ อืม อาด ดอกเดียวปนอิ่ม
เด้
เพิ่นคุ้มอยู่ค่ะเพิ่นเนาะจังได๋
งามแฮง งามเนาะ ครับ
โอ้ย
อาด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกันในมือค่ะ
ครับผม
พบพอกันในช่องครัวอีสานบ้านทุ่งเนาะค่ะ มื้อนี้เฮากับพาพี่พน้องมาเลาะป่าคือเก่าค่ะ
ครับ
เลาะป่าแถวบ้านคือเก่าเนาะเฮายังบ่ทันไปไสเลย
ครับผมที่จริงว่าสิไปอุบลแหละก็เลยเดี๋ยวคิดๆเบิ่งจักหน่อยก่อนถ้าว่า
ค่ะ
<laughs> เมื่อวาน
สิไปเหนือหรือบน
แม่นสิไปเหนือหรือไปอุบลว่าเหนือก็อยากไปอุบลก็อยากไปก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวหาอยู่บ้านก่อนจักจักข้าวเนาะจักวางจักข้าวเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเฮาสิตัดสินใจไปทางใดเฮ็ดอุบลก็
ออกลาย
ออกหลายเนาะออกหลายอยากไปอยู่พี่น้องแต่ว่า
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มาลุยป่าแถวๆบ้านนะครับผมมารอเบิ่งเนาะเผื่อ เผื่อเขามีเขาต้องมีแหละเพราะว่าฝนกระตกแถบซุมื้อช่วงนี้เนาะเดี๋ยวมาลุยกันพี่น้อง มาเฮาสิมานประมาณนะครับผมไปพี่น้องไปลุยป่านำกันครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่ พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องให้นะครับผมเป็นกำลังใจกันพี่น้องไป ลุยป่าเห็ดนำกันครับ ตะไคร้เป็นบาน
ไข่พี่น้อง งามค่ะโอ้แมงกันเขะตัวนี้ เฮ็ดทานหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง อีกดอกนึง
ดอกหนึ่งกำลังจูงงามๆ อืมเตะ
แมงเทะขาเพิ่น
อืม
ไข่ขาวเด้อจ้ะพี่น้อง อู้ขา
เคลียร์ลม
นี่เกิดไงเพิ่น อืม
มาในไข่แล้วพี่น้อง
ขาดิ อาดขาอีกพอ
ขายาวเลย เออ
นี่บ้านแล้วเนาะ
กำลังบาน
อุ้ยขาแม่ อื้อหือ ดอกเดียวปนอิ่ม รุ่นนี้ปิงปนเนาะค่ะนี่ อืองาม
อืม
อยู่ไกลๆกันค่ะ ถือเลยเลย กลางแปลนเลยเนาะบนนี้
ดอกงามๆเลย อืม
ไข่เด้อจ้ะ
แต่ส่วนมากมีแต่แมงแทะเนาะ
แมงเทะ เทะขาเพิ่น โอ้ยแล้วนะ
จูบหนึ่งกำลังงามๆเลย
อู้
เห็ดไข่กบไผ่พี่น้อง
โอ้น้ำดินเพียงเนาะ
ดินเพียง อู้ดอกนี้เลย้
โอ้ยแล วค่ะ ไข่กำลังงามๆเลย บ้านของสาวนี่แหละเนาะ
แม่น
ไข่ขาเพิ่นดี
ขายาวอาลาดปู
เอ อ
บ่แพ้เห็ดลำพูนเด้อพี่น้องนี่
ไข่ขาว
สวยงามตามท้องเรื่อง แต่จะพอจุดละดอกเนาะดอกสองดอก บ่ได้เป็นหมู่ใหญ่
มาพี่น้อง
อู้ ดอกใหญ่แห้งอะแท้
โอ้ ไข่ใหญ่ค่ะ
ปาดเถอะ
บ้านโคเวอร์เลย อือไข่เขียวไข่ขาวเนาะ
ปาด
สองดอก
บ่แพ้เห็ดลำพูนอีกแล้วพี่น้อง
<laughs> ได้น้ำเด้ได้น้ำฝน
อืม
อือเป็นดอกนี้แม่
ดอกใหญ่แห้ง
ดอกเดียวปนอิ่มเบิดเฮือนเพิ่นว่า อาติทู
ตัวนี้แมงแทะเนาะ
แค่ขาเพิ่น
สองดอก พอปนเลยพี่น้อง ดอกกำลังงามกำลังบานเนาะเบิ่ง กำลังเขียวหยงเลยพี่น้อง
ดอกเดียว เต็มตาเพิ่นน่ะ เออ
บ่ขาดบ่ฟันบ่ขาดบ่ฟันว่าสิมานเฮ็ดตะไคร้ได้พี่น้อง
โอ้หอม
เฮ้ยได้ปนบักใหญ่หนึ่งละ
ดมเดี๋ยวดมอีก
ปนกินอยู่สามมื้อพี่น้อง
เบิดหนีเนาะ
แม่น แต่คือบ่อลังคือทางอุบลเพิ่นเด้อพี่น้องทางอุบลนี่เพิ่นหลายอีหลี สารพัดเห็ดเนาะ
น้อยได้หลายกันมาเป็นกำลังใจกันเด้อค่ะพี่น้อง
ครับผมก็ตามสภาพตามพื้นที่เนาะพี่น้อง
ปลาปลาบ่ใหญ่
ตามพื้นที่ตามป่าที่ว่าง่ายก็จักสิว่าโคกจักสิว่าป่าดี ในสักนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับ นาเลกำลังขอนะพี่น้องเห็นนาเล กำลังเห็นดอกแรก
หน้าแลหน้านวลเนาะ เพิ่นเอื่นค่ะ เพิ่นศาสตร์กำลังเห็นเพิ่นนะ ไข่เขียวหน่อย
จุ่มเห็ดไข่ เศร้าเก็บ ดอกหนึ่งไปหมองนี้จุ่มนี่บ่เห็น มาทีหลังเบิ่งพี่น้อง วางกัน นี่
งานเบิ่งเงานี่พี่น้อง ต้นขมยูคานะคะ เอาไปก่อยเสียบเนาะ
นี่
ต้มน้ำขมเพิ่นออก
อันนี้ ออกกับต้นกระถินนรงค์เด้อพี่น้อง ป่ากระถินนรงค์ปาดดอกนี้นะ
ปลา กระถินนรงค์เขาก็อยู่ติดปลาปลาเห็ดตะไคร้เฮาเนี่ยเฮาเลยแวะลงมาเบิ่งมาโผล่พอดีว้ายที่พอ
ดอก
ดอก
หลายดอกอยู่ต้นนี้ ที่ได้ก้อยใหญ่หนึ่งต้น
มันกำลังใหญ่
ต้นคม ต้นคมกำลังซอเสียด้วยพี่น้อง
นี่
เก็บอยู่ใกล้ๆสนามแข่งร้ถด้วยครับผม
โอ <laughs>
สนามแข่งเพิ่นกำลังวอร์มรถอยู่
อุ้ยดอกนั่นเลย
เออดอกนี้นะ คักเลย
ไอ้บิ๊กเบิ่ม
อู้บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
คอ อุ้ย
อาดเถอะ
งามโผดงามโผดใหญ่แท้ใหญ่ว่าเพิ่นนะ
ดีครับอยู่ บ้านเบิดเดิน ได้บ่
อืม
นี่เดี๋ยวมาเต็มอยู่เนาะ
มันหน่อยเต็มเลย
ไหวไม่ได้
อืม
เป็นยังไงหน่วย เล็กหน่อยหลายแห่ง เฮ็ดเลยฝนที่ดอกใหญ่ขาใหญ่เนาะ
เฮ็ดในน้ำ
ขาอวบได้น้ำขาใหญ่
เฮ็ดยัง
เพิ่นขมเด้อพี่น้อง อีขาไหม
กำลังงามเลยเนาะ
อืมกำลังงาม
ดอกเดียวเกินเกิน
สอนขาเพิ่นพุ่นนะพี่น้องเอาเปิดเปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง อีบขา ขาใหญ่ครับ
ปาดปันเฮ็ดเมืองนอกเลยเนาะ
อีพุ่นละ
อู้ โห นี่ได้จังงามแฮงแท้
ใหญ่แฮง อีเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ทันใหญ่เด้อนี่
อี
ขา
โอ้
นี่บ่
ขาวะ
ขาใหญ่
กำลังจุ่มเนาะโอ้ขมปานนี้ยังแมงก็ยังเทะ
เห็ดเพิ่งข้ามดอกนี้เนาะ
พวกนี้ โอ
อืดดอกใหญ่คักอู้
้ เพิ่งข้าม
<laughs> ดอกบักใหญ่
เพิ่งกันบ่ทันเฒ่าแห้งใด
บ่คันเฒ่าเลยล่ะ
เบิ่งเพิ่นยังแข็งอยู่
เออ ดอกเดียวโคโล
เจ้ใหญ่แห้ง
ถ้าเป็นจูมบักอย่างใหญ่อู้เพิ่งเทิงจังเทิง
พุ่นดิพุ่น
ถ้าเป็นจูมบักอย่างใหญ่เลยเนาะ อันนี้ขึ้นไป
โอ้
ถ้าเพิ่น เฮ็ดเนี่ยตอนที่เพิ่นบ่ทันบานนี่ขาเพิ่นสิใหญ่แฮงเด้อพี่น้อง พอเพิ่นบานแล้วขาเพิ่นก็สิค่อยน้อยลงน้อยลง เด้ ใหญ่ครับ
ขาแม่เนาะ
คมที่ดอกงามๆ เขาขึ้นบ่ได้เนาะเบิ่งละ
เคลียร์ไปโผล่เพิ่น
นอนคนเราเอาอยู่พี่น้องเบิ่ง
ขึ้นบ่ได้
พุ่นละ งามคัก
ป๊าดขาวจั่วเลย
บ่น่าขมเลยเนาะ
<laughs> ขมกระแซบ นี่ดอกใหญ่แห้งเนี่ย
เฮ็ดขึ้นบ่ได้ ใบไม้เขาหนา
อยู่ใต้ใบไม้
ใบไม้หนาแฮง ตะขาใหญ่ๆ
เบิ่งขา อันนี้มีแต่ขาดอกเพิ่นน้อยๆหนึ่งเนาะ
คมล้ำๆเลยพี่น้อง
อื้อหือ
มันก็สิบ่ได้ก้อยกลมเสียคือก้อยงัวเด้อพี่น้อง คนละอารมณ์กับก้อยงัวอยู่ นี่
อุ้ย คันใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยนี่คือสิใหญ่
เอ้ยขาบักอย่างใหญ่เลย
ขาอ้วนดีค่ะ สามดอก
เห็ดเพิ่งข้ามอีกแล้วพี่น้องเห็ดเพิ่งข้ามอู้สามดอก พี่เทิงดอกหนึ่ง
ได้บ่
ได้บ่ดอกนี้บ่น่าได้
โอ้ยบ่ได้ ดอกจุ่มเพิ่นเนาะ
อืม
เอาไว้เป็นเชื้อ
อีกดอกหนึ่ง ได้บ่
โอ้ยเน่า
เน่า เน่าไวเนาะ
นี่น้ำตาล
ถือฝนนำแหละ สั่งนี้พอดีเนาะ อ
ปาดี โอ้ยนี่
ขาเห็ด
คิดถึงคุ้มอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งดู
งามแฮง งามเนาะ
ที่จังออกเป็นก่อน
ขาเด้อขาเด้อ
อือ
งามครับ อืม งามครับ ขาพี่น้องขาเป็นขาเลยพุ่นนะ
มื้อนี้พอแต่ของใหญ่ๆ
ฟ้ากระห้องบึ้มๆมา
ฝ่ามืดมาอีกแล้ว
เขาว่าพายุเขาว่ายี่สิบสาม ยี่สิบสามยี่สิบสี
เอ้ยเบิกก่อ่น
งามครับ ติดกระต่ายเด้อพี่น้องมื้อนี้ เห็ดตะไคร้กับเห็ดเผิ่งขมเนาะกับเห็ดเผิ่งเผิ่งข้ามพี่น้อง
มานอยู่ค่ะ เป็นดอกใหญ่ๆเลยมื้อนี้
เนียนแต่ดอกใหญ่ๆ
มันข้ามตัว
ดอกงามเนาะ
อืม
ตัวนี้บ่
ออกนำกันเลยเนาะเฮ็ดผงขม
อืม เห็ดเผิ่งพี่น้องได้บ่ดอก
โอ้
โอ้ยเท่าเท่า
เฒ่าแล้ว
ดอกนี้น่าจะได้
แม่ง
นี่แท้เพิ่น
แทะ
ดอกนึงต้นไหน หากินน้ำหากินน้ำปลาเนี่ยน้ำฟังน้องเนี่ยพี่น้องเฮ้ยดอกเขางามเนาะนี่นะ
ออกน้ำเหนียวเนาะ เออ
งามเฮง ตะหวานเนาะ เบิ่ง
เน้นตึ๊บเลย
ตึบเลย
ดอกนี้นาสิปิดท้าย ปิดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง อวยกลับแล้วเนาะ
แม่นครับผมเต็มตะกร้าแล้ว นี่นอกอะ เห็ดเพิ่งคมเห็ดเพิ่งเพิ่งข้ามพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆ
แม่นหรือว่าลางคนเจอเห็ดเพิ่งข้าม เห็ดตะไคร่เนาะ
มา สรุปคลิปพี่น้อง
เห็ดเพิ่งมีแต่ดอกใหญ่เนาะ เพิ่งคมบ่พี่น้องดอกใหญ่แห้ง
ดอกใหญ่ๆอวบๆเบิ่ง
ขาไหม เห็ดเพิ่งข้ามกับพ่อเห็ดเพิ่งข้ามมึงนะดอก
เห็ดตะไคร้
ขาใหญ่ๆเออ
แต่ดอกใหญ่ๆค่ะมื้อนี้
มื้อนี้มานเห็ดใหญ่มื้อนี้
เห็ดได้น้ำ
แม่นครับผม
จ้ะเพิ่นเลยดอกอวบดอกใหญ่เนาะมื้อนี้เฮาก็มานคือเก่าค่ะ มานเต็มกระตาเลยมื้อนี้ ส่วนส่วนมากก็สิเห็ดไข่กับเห็ดเผือกขมเนาะหลายเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ ไปพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะค่ะครัวอีสานบ้านทุ่ง คลิปหน้าคลิปใหม่พอกันใหม่ค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ